ครับท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยังอยู่ที่วัดเขาสุกิมครับ บริเวณชั้น ชั้นแรกครับ มาดู ของเก่าแก่ครับ
ยังไม่ได้
ของเก่าแก่ที่ มีผู้คนเอามาบริจาค
ใช่
นะครับ
อยู่กับกิม เลิก เลิกเอาลมแรงใช่ไหม
นี่คือของเก่าแก่ทั้งนั้นครับ
เลิกเอาตัวนู้นเอาตัวนู้น
ชั้นที่สามครับชั้นนี้
เออ เลิก
เนี่ย
ผมไม่โดนนะจิตจิตถ้าโดนจิตมันคงจะบอกแล้ว
ท่านใดมา จันทบุรีก็เป็นจุดหนึ่งที่แวะมาครับได้ทั้งบุญได้ทั้งความรู้นะครับได้ทั้ง สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจครับ อันนี้คือ สิ่งที่ พุทธศาสนิกชนนะครับมีจิตศรัทธา นำมาถวายครับ นี่ครับ ของเก่าของแก่ มาจากไหนครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยครับ กระต่ายขูดมะพร้าว ของหายาก นี่ อันนี้กระต่ายขูดมะพร้าว เครื่องเสียง เครื่องเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียง บางงานผมก็ดูไม่ออกครับ อันนี้ที่สาวไหมฮะ อันนี้หม้อสาวไหมครับ
น้ำที่มันเป็นหมากที่
นี่ครับหม้อสาวไหม นี่อุปกรณ์ กินหมาก มีดสนากนี่มีดสนาก
ใช่อันนี้อันนี้เบี้ยเขาเรียกเบี้ย
มีดสนากก็มี
เป็นเงินสมัยก่อนนะเอามาแลก
มีดสนากคก
เงินเวลาเก็บก็จะร้อยใส่เชือก
คกตำหมาก
พก
เครื่องปั้นดินเผา
พัฒนามาเรื่อยๆแรกๆมีหอย เปลือกหอย
นี่ถ้วยชามดินเผาถ้วยชามสังคโลกดินเผา ของเก่าแก่ที่ขุดขึ้นมาได้ครับ นี่ครับ ของทุกอย่างประเมินค่าไม่ได้ครับ ประเมินค่าไม่ได้จริง นะครับ นี่ก็ตัวบด แป้ง สำหรับ
อันนี้ ดาบเหรอ
ดูแต่ตามืออย่าต้องของเสียหายท่านต้องรับผิดชอบ อันนี้ปืน ปืนแก๊ป ปืนสมัยโบราณสั้น ปืนแก๊ปปืนคาบศิลา
เป็นแบบนี้เหรอ
หน้าเนี่ย ข้างล่างเป็นดาบ ดูดาบคนโบราณเขาไว้ลบเห็นไหม
มีดาบซามูไร
ก็จะพัฒนาเรื่อยๆนะ
นี่ครับ อาวุธ สมัยโบราณ ดาบกริช ประเมินค่าไม่ได้เลยครับเนี่ยเนี่ยของจริงครับ ข้างล่างเป็นง้าว หอก น่าจะเป็นของที่ขุดนะครับ ขุดพบนะครับ แล้วก็เอามาจัดแสดงไว้ที่นี่ครับ อันนี้หม้อไหกะละมัง ถ้วยชาม ทัพพีสำหรับข้าว เยอะมากครับเยอะ ดูไม่หวาดไม่ไหวครับพี่น้องครับ นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาจันทบุรี ก็ อย่าลืมนะครับ แวะวัดเขาสุกิม ผมไม่ได้มาเป็นสิบปีแล้วครับเนี่ย ก็ยังคงเดิมของเหล่านี้นะมันมีการจัดระบบระเบียบแล้วก็มีการสร้าง มณฑปสร้างพระอุโส สร้างวิหารขึ้นมาเรื่อยๆครับ
หรือชื่อคอมพิวเตอร์ก่อนที่
อันนี้อุปกรณ์โบราณครับ เครื่องเทป เครื่องเล่นเทปสั้น
อันนี้เครื่องเสียง
เครื่องเล่นซีดีนี่เนี่ย
เนี่ยสมัย
เนี่ยเมื่อก่อนเราเล่นแบบนี้ เนี่ย วิดีโอ
เมื่อก่อนทีวีก็เป็นแบบนี้เหรอ
หน้าทีวี นี่ครับ ทีวี เครื่องเล่นจานเสียงเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับพิมพ์ดีด นี่ครับพิมพ์ดีดข้างในนี่มีวงจรปิดไว้ตลอดนะครับใครมาหยิบอะไรไปนี่เห็นหมด เห็นหมดนะครับ เพราะนั้นก็ ดูแต่ตานะครับ นี่ครับอันนี้ทีวีครับ ทีวีโบราณ เครื่องสังคโลก พินครับพิน จากเย็บผ้าก็มีครับเนี่ยพิน พินกระดองเต่า พินกระดองเต่า ซอแคน นี่น่าจะเป็นจะเข้ครับ พัดลมสมัยก่อนครับ พัดลม สมัยก่อน
อันนี้ลูกกระสุนนะ
เครื่องพิมพ์ดีด อะไรอ่ะ
สนอะไร
ลูกปืน ลูกปืนที่อยู่บนเรือไง ที่เรือประแสเนี่ยลองมันลูกลองลองลูกปืน ลูกปืนไม่มีมีแต่ลองนี่ เมื่อก่อนเขาขายข้าวเขาจะชั่งตัวนี้เนาะ เนี่ยตาชั่ง สมัยรุ่นเรา ระวังครับสิ่งของ อันนี้ ที่เขาตำ ทอผ้า เขาเรียกอะไรนะแม่หนูอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ก็สวย
กระสวยกระสวยทอผ้าธนู เนี่ยเนี่ยหน้าไม้โบราณ จันเนี่ยหน้าไม้โบราณ เนี่ย นี่คือหน้าไม้
ฉันกันนึกว่าไอ้จอบ
หน้าไม้ไม่ใช่จอบหน้าไม้เขาจะเขาจะใส่เชือกตรงนี้แล้วก็ดึงมาเกี่ยว แล้วก็ใส่ลูกธนูแล้วก็ยิง
หัวกันนึกว่าเอาหัวตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าจะเหมาะ
นี่ครับน้องครับของเก่าแก่แล้วนะครับนู่นนี่ของที่ขุดพบก็จะเอามาไว้ที่นี่ครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับ มาดูได้นะครับมาดูได้นะครับ ของบางอย่างอายุอายุหลายร้อยปีครับ เนี่ยครับ ใครอยากเห็นของเก่าโทรศัพท์ นี่ครับสามรุ่น สามหนึ่งร้อย โมโตโรล่าเนี่ย ครับ วิวัฒนาการของโทรศัพท์ก็มีอยู่ที่นี้ ในนี้แผ่นเสียงจานเสียง ครับ ด้านในนู่นก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะโซฟา อันนี้ สำรับหมากโบราณ เนี่ย ใส่หมากกันโตก
ใส่หมากใส่ปูใส่หมากใส่ ยาสีฟันสีฟัน
ใส่ปูน
ปูนใส่อะไรเมื่อกี้มันก็จะดูดเนี่ย
ไม่หมายถึงปูนปูนที่มันแบบปูนเอาไว้ฉาบใช่ปะ
ยาฟันปูนกินมา
ไม่เขาไปเอามาจากไหน
เนี่ยเอามาอะไรไปรีด
เขาไปเอามาจากไหน
มีวิธีก็จะไปเผา เอาหอย
นี่ครับกายักษ์
กวนกวนกวนเป็นเหลว
อันนั้นมันปูนที่เขาเอาไว้ตก
เป็นที่เป็น
ถ่ายไม่หวาดไม่ไหวครับพี่น้องครับ
วัดดินมัน
ผมจะถ่ายแค่
มันอยากรู้ว่าแบบ
ดูแบบ
อะไรอ่ะสิบสิบเก้า
กว้างๆนะครับ
อันนี้ใส่
จะไม่ได้ หมด มันจะถ่ายไม่หมดนะครับ
ชาน้ำชา
อุปกรณ์โบราณของโบราณทั้งนั้นเลยครับในเครื่องประดับ นี่ครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกัน หมุนดาบ
จะเป็นเหรียญอะไรสักอย่าง มีตาตา
ฟันไดโนเสาร์ก็มี กระดูกไดโนเสาร์ หินหอยไดโนเสาร์ก็มี นี่ อันนี้พวก แร่ ทับทิม
พัฒนา
แร่พลวงเงิน นี่
สะสม
ธนบัตรธนบัตรนี่ครับ ใครจะสืบหาธนบัตรจะดูธนบัตรโบราณ ธนบัตรเก่าแก่มาดูเลยครับ นี่ครับ ช่องนี้คือช่อง ธนบัตรนะครับ
ร้อง
ตราแผ่นดิน ตาลปัตรก็มีครับ นี่ครับเยอะแยะไปหมด ไม่ทั่วถึงพี่น้อง ดูไม่ทั่วถึงครับมาดูเองนะครับเด้อ มาเบิ่งกันเอง ให้เบิ่งบ่ทั่วนะครับ อันนี้ก็ เป็นอะไร บางอย่างเขาก็ไม่อธิบายไว้ครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ด้วยครับ มันเหมือนสากแต่ไม่ใช่อ่ะ ชั้นสามครับตอนนี้ชั้นสามอยู่บนชั้นสามวัดเขาสุกิมครับ ก็ ให้ดู แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะไปที่ไหนอีกครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแก่ทุกท่าน อนุโมทนาสาธุครับ ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องทุกท่านครับก็ก่อนกลับ ก่อนจบคลิปในวันนี้ครับก็มากราบ พระบรมสารีริกธาตุ นะครับแห่งวัดพระเขาสุกิมนะครับวัดเขาสุกิม เรียบร้อยแล้วขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทั้งได้กราบ สรีระ นะครับของ หลวงพ่อนะครับพระอาจารย์สมชาย ครับขอบารมี ของท่านปกปักรักษาลูกหลานครับ เดินทางโดยตลอดปลอดภัยนะ มีโชคมีชัย รูปร่างวาสนานี่คือ ที่เก็บสรีระของหลวงปู่สมชายครับ ท่านใดก็ท่านใดมาก็มา สามารถขึ้นมากราบไหว้ ได้นะครับ มันก็จะมีพระอาจารย์คอย ปะพรมน้ำมนต์ให้นะครับ อยู่ด้านหน้า นะครับ แต่ละจุดก็จะมีการจัดสวนหย่อม ซึ่งมี รูปที่พึ่งรูปเหมือนของ พระอาจารย์นะครับ อยู่เป็นจุดนะครับ เป็นจุด จะมีตั้งแต่ จุดที่ หลวงปู่ท่าน นั่ง นะครับเทศนะครับให้พรมาตรงจุดนี้นะครับ หลวงปู่ท่านเป็นคนสร้างนะครับ สร้างวัดเขาสุกิม เทียนพรรษา
ยังพอจะเป็นสีเหลือง
นี่ก็จะเป็นของ ที่มีค่าอยู่ในวัดนี้ครับ อันนี้คือน่าจะเป็นอะไร
ไม่น่าจะมีสายไปได้
สิบสามสิบสามกระถงธูปที่กระถางธูป
มันเกิดไม่เกิด
ให้กราบไหว้
อืม
อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่สอง นี่ครับ ตรงกลางนั่นคือที่ไว้สรีระของหลวงปู่ หลวงปู่สมชายครับ ครับก็ขอ ลงคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ